อ่ะมาต่อกันที่เรื่องโฟโตอิเล็กทริกนะคะโฟโตอิเล็กทริกเนาะที่บอกว่าต่อจากไอเดียของไอน์สไตน์นั่นเองที่บอกว่าแสงอ่ะเป็นอนุภาคได้คือเป็นโฟตอน แล้วปรากฏการณ์เนี้ยก็เอาไปใช้ในโฟโตอิเล็กทริกนั่นเองโฟโตอิเล็กทริก ภาษาอังกฤษก็คือทับศัพท์นี่แหละโฟโต อิเล็กทริก ก็คือเปลี่ยนจากแสงเปลี่ยนจากโฟโตจากโฟตอน พลังงานแสงไปเป็นพลังงานไฟฟ้านั่นเองทำยังไงล่ะ ก็คือหลักๆ ถ้าเรามีแผ่นโลหะใช่ไหม แล้วไอเดียคือยิงด้วยแสง เอาแสงยิงเข้าไป ยิงเข้าไป ยิงเข้าไป เป็นไง โฟตอนยิงใส่เข้าไป ก็ไปกระตุ้นให้อิเล็กตรอนมันหลุดออกมาได้ ใส่พลังงานอะเหมือนพลังงานจากโฟตอนอะ ถ่ายโอนไปให้อิเล็กตรอนในแผ่นโลหะนั่นเอง พอมีอิเล็กตรอนหลุดออกมาได้เป็นไงคะ อิเล็กตรอนมันก็จะวิ่งไปอีกขั้วหนึ่ง ให้ขั้วนี้เป็นขั้วลบเนาะ แคโทด ขั้วนี้เป็นแอโนด แล้วต่อวงจรให้มันซะ ให้มันครบอย่างนี้ พอกระตุ้นอิเล็กตรอนแล้วเป็นไง อิเล็กตรอนก็วิ่ง วิ่งจาก แผ่นนี้ไปแผ่นนี้จากขั้วลบไปขั้วบวกใช่ไหมอิเล็กตรอนก็วิ่งจนครบวงจร ครบวงจรปุ๊บก็เกิดกระแสไหลได้ เราก็สามารถวัดกระแสในวงจรนั้นได้นั่นเอง เขาได้ว่า ถ้าเกิดว่าพลอตระหว่างกระแสกับความถี่เนี่ย จะสังเกตเห็นว่าจะมีความถี่หนึ่งเท่านั้นที่จะทำให้เกิดกระแสไหลเพิ่มขึ้นมา จำได้ไหมว่าพลังงานเนี่ยของโฟตอนน่ะเท่ากับ เอช เอฟ ใช่ไหมแสดงว่ายิ่งความถี่สูงก็ยิ่งพลังงานสูงอ่ะก็ make sense เนาะถ้าความถี่ถึงขีดหนึ่งนะคะก็จะทำให้เกิดกระแสไหลได้ แสดงว่ามันต้องทำลาย เอ่อต้องเอาชนะพลังงานอะไรบางอย่างในแผ่นโลหะนั้นๆ เพื่อที่จะให้เกิดอิเล็กตรอนหลุดออกมาได้นะคะ ความถี่ตรงนี้แหละ ที่กระแสเริ่มไหลออกมาเนี่ยเรียกว่าความถี่ขีดเริ่มนะคะ เอฟ ศูนย์ ตัวนี้คือความถี่ขีดเริ่ม เอฟ ศูนย์ นี่เรียกว่าความถี่ ขีดเริ่ม คือความถี่ที่ทำให้มันเริ่มมีอิเล็กตรอนหลุดออกมา หลุดออกมาแล้วเริ่มวิ่งแล้วเริ่มครบวงจรเริ่มมีกระแสได้ พอมากกว่าความถี่นี้แล้วก็มีกระแสวิ่งในวงจรเรียบร้อย โดยที่ประพฤติตัวตาม E เท่ากับ เอช เอฟ ทันไหม และไอ้เจ้า เอช เอฟ เนี่ยแหละ เอช เอฟ ศูนย์ ตัวเนี้ย เขาใช้สัญลักษณ์แทนว่า W หรือว่าฟังก์ชันงาน work function นะคะ อันนี้คือ work function work function ตัวเนี้ยขึ้นอยู่กับอะไรบ้าง ก็ขึ้นอยู่กับประเภทของวัสดุนั้นๆ ประเภทของโลหะ เปลี่ยนโลหะ work function ก็มีค่าเปลี่ยน ทำให้ความถี่ขีดเริ่มมันเปลี่ยนนั่นเอง work function ตัวนี้หรือว่าฟังก์ชันงานนะคะ ก็มีส่วนสำคัญในการมาคำนวณหาว่าต้องใช้พลังงานอย่างน้อยเท่าไหร่ในการกระตุ้นให้อิเล็กตรอนมันหลุดออกมา แล้วเกิดกระแสไฟฟ้าได้นะคะ ก็ค่อยๆดูไปทีละส่วน อันนี้เป็นเรื่องของ ความถี่ขีดเริ่มและฟังก์ชันงานเนาะ ทีนี้ถามว่าแล้วอิเล็กตรอนที่หลุดออกมา มันจะวิ่งเร็วเท่าไหร่ล่ะ มันก็จะมีความเร็วของมันใช่ไหม ยิ่งใส่พลังงานให้เยอะก็วิ่งเร็วเยอะไหม ก็วิ่งยิ่งวิ่งเร็วใช่ไหมคะ ใส่พลังงานจาก เอช เอฟ อะจากโฟตอนให้เข้าไปเยอะๆ ความถี่เยอะๆ อี เค ก็คือพลังงานจลน์ของอิเล็กตรอน สมมติให้มีพลังงาน อี เค พลังงานจลน์ของอิเล็กตรอนก็เป็นไง ก็เยอะตามนั่นเอง ทันไหม เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่า อี เค เนี่ย มันจะเท่ากับ เอช เอฟ คือพลังงานที่ใส่เข้าไปใช่ป่ะ พลังงานที่โฟตอนให้เข้าไป เอช เอฟ ยิ่งให้ F เยอะๆ พลังงานก็เยอะ แต่อย่าลืมว่าจะมี อี เค ได้ก็ต่อเมื่อ พลังงานมันเยอะกว่า ฟังก์ชันงานตัวนี้มากกว่า เอช เอฟ ศูนย์ เพราะฉะนั้น อี เค จะเท่ากับ เอช เอฟ ลบด้วย ดับเบิลยู นั่นเองนะคะ นี่ก็เป็นสมการเรื่องโฟโตอิเล็กทริกเนาะที่ใช้กันบ่อยๆเลย คือพลังงานจลน์ของอิเล็กตรอนนั่นแหละ มันจะเท่ากับพลังงานของโฟตอนที่ยิงเข้าไป ลบด้วยฟังก์ชันงานนะคะ ของวัสดุนั้นๆ ก็จะหาได้ว่า อี เค จะเป็นเท่าไหร่ แล้วที่ถามว่าแล้วเขาวัดยังไงว่ามันเร็วอย่างเท่าไหร่อิเล็กตรอน เรื่องการทดลองเนาะ เอ๊ะจะวัดยังไงอะความเร็วอิเล็กตรอน เขาก็ ทำการใส่ขั้ว ให้ตัวนี้เข้าไป ตอนนี้คือไม่มีขั้วอะไร แค่มีปล่อยกระแสไหล กระแสก็จะวิ่งตามนี้เนาะ วิ่งจากบวกไปลบใช่ไหมคะ กระแสก็วิ่งตามตามนี้ แต่บอกว่าถ้าอยากให้มัน เอ่อ วัด ความเร็วได้ คือวัดยังไง ก็คือ อ่ะ วาดอีกรูปแล้วกัน ตอนแรกอิเล็กตรอนตัวนี้มันวิ่งอย่างนี้ใช่ไหม วิ่งไปอย่างนี้ อิเล็กตรอนหลายๆตัววิ่งไปอย่างนี้ วิ่งไปวิ่งไป ระหว่างแผ่นประจุสองแผ่น ถามว่าจะวัดยังไงว่ามันเร็วเท่าไหร่ มีพลังงานจลน์เท่าไหร่ อี เค ก็คือไอ้หนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี กำลังสองนั่นแหละ ถามว่าเท่ากับเท่าไหร่ เขาก็ทำการทดลองโดยใส่ขั้วระหว่างแผ่นเข้าไปนะคะ ถามว่าจะหยุดอิเล็กตรอนได้ไง ถ้าเพิ่มเพิ่มความต่างศักย์ตรงนี้ไปเรื่อยๆ ให้อันนี้เป็นลบ อันนี้เป็นบวกใช่ไหม เพิ่มเพิ่มเพิ่มศักย์ไฟฟ้าในขั้วแบบนี้เรื่อยๆ เป็นไง ไอ้ข้างลบข้างนี้มันก็จะเป็นไงคะ ผลักอิเล็กตรอนใช่ปะ ผลักอิเล็กตรอนไปในทิศไหน ให้มันวิ่งกลับไปอีกทางนั่นเอง มันก็จะวิ่งปุ๊บมาอ่ะโดนผลัก มันก็จะอาจจะกลับหลังหันได้ใช่ไหม ถ้า โวลเทจความต่างศักย์ระหว่างสองแผ่นนี้มันมากพอ จุดที่มันพอดีที่ทำให้มันเริ่มวิ่งกลับ นั่นแหละคือจุดที่เขาวัดความเร็วได้ จุดที่ทำให้มันเริ่มวิ่งกลับก็คือ จุดที่อิเล็กตรอนอยู่นิ่งๆอ่ะ มันก็จะมีแรง มันก็เปลี่ยนหลักๆคือเปลี่ยน อี เค ใช่ไหม ไปเป็น พลังงานศักย์นั่นเอง ก็คือ คิว วี ถูกไหม โดยที่ V ตัวนี้เรียกว่าศักย์หยุดยั้งนะคะ ใส่ศักย์ไฟฟ้าให้มันระหว่างสองขั้วนี้ เป็น V ถ้าเป็น วี เอส ก็คือ stopping voltage ตัวนี้ วี เอส นี่คือศักย์หยุดยั้งหรือ stopping voltage ภาษาไทยก็คือศักย์หยุดยั้งนะคะ ถ้าเกิดว่าความต่างศักย์มันเท่ากับความต่างศักย์หยุดยั้ง ประจุมันก็จะ ไม่วิ่งและมันก็หยุดวิ่งนั่นเองก็ตามชื่อเลยหยุดยั้งอ่ะก็หยุดวิ่ง จากที่วิ่งวิ่งมาอยู่ๆหยุดสนิทก็คือ delta อี เค อ่ะหลักๆคือ delta อี เค เท่ากับ คิว วี เอส ใช่ไหมพลังงานจลน์ที่เปลี่ยนไป เปลี่ยนไปอย่างไรล่ะ ก็คือมีตั้งต้น อี เค สุดท้ายเป็นติดลบใช่ป่ะ เออเป็นศูนย์มันก็คือ ศูนย์ ลบด้วย อี เค นั่นแหละ เท่ากับ คิว วี เอส ก็เลยต้องกลับขั้วไงทำเป็นขนาดละกันนะคะสองข้าง absolute มันก็จะได้ว่า อี เค ของเราอะสามารถคำนวณได้ว่า อี เค เท่ากับงานที่ใส่ให้ประจุก็คือ คิว วี เอส นั่นเองเนาะก็จะได้ตัวนี้นะคะ จากสมการที่แล้วที่เราบอกว่า โฟโตอิเล็กทริกคือ อี เค เท่ากับเท่าไหร่นะ เอช เอฟ ลบ W ใช่ปะก็สามารถคำนวณหาได้ อี เค เท่ากับ เอช เอฟ ลบ W เป็นสมการหนึ่ง อี เค เท่ากับเอ่อ คิว วี เอส หรือ stopping voltage นี่ก็อีกสมการหนึ่ง ก็สามารถคำนวณหาความสัมพันธ์ระหว่าง stopping voltage กับ frequency กับ work function ได้นะคะ อันนี้ก็คือวิธีการวัดเอ่อไอ้เจ้าตัวความเร็วเนาะทางการทดลองคำนวณได้จากวิธีนี้นะคะสองสมการเนี้ยเท่ากันนะคะ ก็สามารถจับได้ว่า คิว วี เอส เนี่ยมันเท่ากับ เอช เอฟ ลบ W นะ โดยที่ Q ของเราก็คืออิเล็กตรอนนั่นแหละ ประจุอิเล็กตรอน เพราะฉะนั้นหลักๆคือ อี วี เอส อะตัวนี้คือ อี วี เอส ก็เท่ากับ เอช เอฟ ลบ W ก็สามารถหา วี เอส ได้ stopping voltage ก็คือ เอช เอฟ ส่วน E ลบด้วย W ส่วน E หรือในอีกแง่หนึ่ง W ของเราก็คือ เอช เอฟ ศูนย์ หรือความถี่ขีดเริ่มนั่นเองสามารถแทนค่าเข้าไปได้นะคะ ก็จะมีประมาณนี้เรื่องเอ่อโฟโตอิเล็กทริกจะสังเกตว่าถ้าอันนี้มันเป็นจริงก็ต่อเมื่อแสงเป็นโฟตอนนะ ต้องพิจารณาแสงเป็นโฟตอนเป็นอนุภาคเท่านั้น มันถึงจะได้ตามนี้ หมายความว่าไง หมายความว่าถ้าเรามีกราฟ ใช่ไหมระหว่าง I กับ F จะเห็นว่ามันเป็นรูปนี้ใช่ไหมหรือถ้าดูตามสมการอันนี้ก็คือ อี เค เท่ากับ เอช เอฟ ลบ W อี เค เท่ากับ เอช เอฟ ลบ W ตรงนี้คือ เอช เอฟ คือ E เท่ากับ เอช เอฟ นี่คือแกน frequency ก็จะได้ว่าพลังงานจลน์น่ะมันขึ้นอยู่กับ frequency อย่างนี้ ถามว่าเป็นโฟตอนน่ะถ้าเพิ่ม frequency ก็คือเพิ่มพลังงานจลน์นั่นแหละใช่ไหมเพิ่มพลังงานจลน์ เพิ่ม I เพิ่มกระแสได้ เพิ่มความถี่ก็เพิ่มพลังงานแล้วก็เพิ่ม I แต่ถ้าเกิดว่าแสงเป็นคลื่นล่ะ แสงเป็นคลื่นคือหมายความว่าไง หมายความว่าถ้าเพิ่ม เพิ่มความเข้มแสง เพิ่มความเข้มแสง เพิ่มความเข้ม ก็จะได้ว่า E ก็จะเพิ่มใช่ไหม electric เอ่อ energy ก็จะเพิ่ม energy เพิ่ม มันก็ควรจะเพิ่มพลังงานจลน์สิ ใช่ไหม แต่จริงๆมันไม่ใช่อย่างนั้น มันก็คือการเพิ่ม ความถี่เท่านั้นที่จะทำให้พลังงานมันเพิ่มเขาทดลองมาแล้วนะคะ ก็คือประพฤติตัว ได้ก็ต่อได้อย่างเงี้ยก็ต่อเมื่อแสงเป็นโฟตอนเท่านั้น ถ้าพิจารณาว่าแสงเป็นคลื่นอ่ะมันจะไม่ได้ตามนี้ ปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริกอธิบายได้อย่างเดียวว่าต้องใช้แสงเป็นโฟตอน แสงเป็นอนุภาคถึงจะได้ปรากฏการณ์นี้ขึ้นมานะคะ ถ้าพิจารณาว่าแสงเป็นคลื่นปุ๊บปรากฏการณ์นี้ไม่เกิดเนาะหลักๆมันขึ้นอยู่กับจำนวนโฟตอนใช่ไหมเพิ่มจำนวนโฟตอน เพิ่มความถี่เงี้ยนะคะ มันก็จะได้ พลังงานที่เพิ่มขึ้นนั่นเองเนาะหลักๆขึ้นอยู่กับความถี่อย่างเดียวเห็นไหมสมการนี้คือ อี เค เท่ากับ เอช เอฟ ลบด้วย W นะคะ โดย work function มันเป็นสมบัติของสารนั้นๆอยู่แล้วไม่เกี่ยว แต่ทีนี้ถ้าเพิ่มความถี่ปุ๊บก็จะได้เพิ่มพลังงาน ก็จะทำให้กระแสมันเพิ่มขึ้น ถ้าเกิดว่าเป็นแสงเป็นคลื่นเพิ่มความถี่ก็ไม่ควรจะเปลี่ยนใช่ไหมไม่ควรจะเปลี่ยน ไม่ควรจะเปลี่ยนเอ่อเรื่องพลังงานนะคะ อันนี้ก็เป็นการอธิบายปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริกนะคะ ก็จำไว้เลยสมการนี้หลักๆมี สอง สมการคือตัวนี้กับ อี เค เท่ากับ อี วี เอส หรือ stopping voltage นั่นเอง มีแค่ สอง สมการหลักๆเลยที่ใช้ประจำอ๋อ มี W เท่ากับ เอช เอฟ ศูนย์ หรือความถี่ขีดเริ่มนั่นเองนะคะ นี่ก็เป็นโฟโตอิเล็กทริกค่ะอ่ะ มาเพิ่มเรื่องเอ่อ E เท่ากับ เอช เอฟ นิดนึงนะคะ ตรงที่ พูดไปเรื่องของเอ่อพลังงานโฟตอนเนาะ โฟตอนคือเท่านี้ หนึ่ง ตัวใช่ไหม E เท่ากับ เอช เอฟ ถ้าแปลงก็คืออะไรนั่นเอง ถ้ามองว่าโฟตอนเป็น ถ้ามองว่าแสงเป็นคลื่นใช่ไหม F ก็คืออะไร F ก็คือ V ส่วนด้วย lambda ความเร็วแสงก็คือตัว c นั่นเอง มันคือ E เท่ากับ เอช ซี ส่วน lambda นั่นเองนะคะ อันเนี้ยสูตรที่มีประโยชน์อีกสูตรหนึ่งเนาะสำหรับพลังงานแสงหรือพลังงานโฟตอนเนี่ยนะคะ ก็คือใช้ E เท่ากับ เอช ซี ส่วน lambda แล้วมันจะมีหน่วยคำว่าอิเล็กตรอนโวลต์อยู่อะ อิเล็กตรอนโวลต์หนึ่งอิเล็กตรอนโวลต์จะเท่ากับ หนึ่งจุดหก คูณ สิบ ยกกำลังลบ สิบเก้า จูลนั่นเอง นะคะ แล้วเราก็สามารถแทนเข้าไปได้เนาะในสมการข้างบนนี้ ตัวที่เป็นประโยชน์มากในหน่วยอิเล็กตรอนโวลต์นะ E พลังงานในหน่วยอิเล็กตรอนโวลต์จะเท่ากับ หนึ่งสองสี่ศูนย์ หารด้วยแลมดาคือหลักๆ H คูณ C อ่ะ มันจะได้ หนึ่งสองสี่ศูนย์ ในหน่วยของอิเล็กตรอนโวลต์นะคะ แล้วก็แลมดาที่ใช้ตรงนี้ต้องเป็นหน่วยนาโนเมตรเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นสูตรเนี้ยก็สามารถเอาไปใช้สอบได้ในเวลาที่เขาให้ หน่วยอะไรมาแบบเร็วๆอ่ะเราจะได้ไม่ต้องแปลงหน่วยเยอะนะคะ อันเนี้ยที่มีประโยชน์ E เท่ากับ เอช เอฟ หรือ E เท่ากับ เอช ซี ส่วน lambda และ E ในหน่วยอิเล็กตรอนโวลต์เท่ากับ หนึ่งสองสี่ศูนย์ หารด้วย lambda ในหน่วยนาโนเมตรนั่นเอง ถ้าใครอยากรู้ก็ไปเช็คตัวเลขได้ใช่ไหม H มันคือ หกจุดหก คูณ สิบ ยกกำลังลบสามสิบสี่ คูณ C คือเท่าไหร่ สาม คูณ สิบ ยกกำลัง แปด ใช่ไหม ตัวนี้นะคะ แล้วก็หารด้วย lambda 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 อันนี้เป็นหน่วยเมตร พอจะแปลงเป็นอิเล็กตรอนโวลต์กับนาโนเมตร ก็สามารถเอาแปลงตัวนี้เป็นนาโนเมตรได้ใช่ไหมก็คูณด้วย สิบ ยกกำลังลบลบเก้านาโนเมตร คูณด้วย สิบ ยกกำลังลบเก้าก็จะได้นาโนเมตร ถูกไหมเอ่ย จากเมตรเป็นนาโนเมตร แล้วก็ข้างบนหารด้วย สิบ ยกกำลังลบสิบเก้า ก็คือ หนึ่งจุดหก คูณ สิบ ยกกำลังลบสิบเก้า จูล ตัวเนี้ยคิดออกมาก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ก็คือหลักๆ ลองไปแปลงหน่วยเอาได้เนาะ แปลงจากนาโนเมตร เออ จากเมตรเป็นนาโนเมตร จากจูลเป็นอิเล็กตรอนโวลต์ ก็จะได้หน่วยออกมาเป็นอย่างนี้ ก็จะได้เป็น E ในหน่วยอิเล็กตรอนโวลต์อะเท่ากับ หนึ่งสองสี่ศูนย์ หารด้วยแลมดาหรือความยาวคลื่นในหน่วยนาโนเมตรนั่นแหละ นี่คือพลังงานของโฟตอนหรือของแสงนะคะ หนึ่งตัว ก็สามารถใช้สมการนี้ได้เลยเนาะ